วันอังคารเพราะว่ามันขึ้นเดือนพฤศจิกายนไหม
อืม
นั่นแหละตรวจล่าสุด บ่มีมะเร็งกะ ฟอไปเบิดแล้วบ่มีแล้วแล้วก็ความดันไขมันกะบ่มีแล้ว
อืม โอ้
เบาหวานกะบ่มี กะกินยา บ่ได้กินยามาตั้งแต่ติดตอนได้3 เดือนเด้3 เดือนกว่าๆที่หมอบอกอะนะ
อืม อืม
หมอเขาก็บ่ให้อีกเลยเขาก็บ่ให้แต่ว่าเขาให้ ล่าสุดนี่สุดท้ายวันอังคารเนี่ยเขาให้ไปตรวจเจาะเลือดเบิ่ง
อืม
บ่มีหยังจักอย่าง
โอ้โหดีแท้
เลือดนี่ เข้มข้นเลยขึ้นดีมากเลยเลือดนี่
หมอบ่ตกใจบ่
ตกใจเพราะว่าหมอเขาเลยบอกว่า ต่อไป3-4 เดือนมาครั้งว่าสั่น เขาบอกว่าแล้วแต่ถ้าเขาสิสะดวกไป ให้ไปเจาะเบิ่งเลือดนะ
อืม แต่เชื้อนั่นบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วเพราะว่าบ่มีแล้วมะเร็งมัน ว่ามันฟอไปเลยมันหายไปเลยอ่ะ
เออ
มันหายไปเลยมันบ่มีแล้วนะ เบาหวานคือกัน
เออนั่น
เบาหวานนี่ก็บ่มี นะไอ้ตรวจน้ำตาลนี่ก็ปกติ วางซี่เถาะเพราะว่าทั้งที่ว่าตอนติดน่ะน้ำตาลนี่ขึ้น400ก็ขึ้นแต่ว่ามันบ่มีอาการนี่หยัง
อืม
นั่นล่ะช่วงนั้น พอไปตรวจล่าสุดนี่ล่ะบ่มีจักอย่างเลย
นี่ น้ามากคิดว่าน้ามากอยากบอกอหย่างแบบสำหรับคนป่วยหรือคนที่เขากำลังมองหาทางออกกับร่างกายของเขาที่แบบ
ก็อยากให้ลองติดเบิ่งเพราะว่า จะได้รู้เพราะว่ามันต้อง ตัวเองคนป่วยนั่นแหละติดดีที่สุดเพราะว่าจะได้รู้ไงว่าตัวเองน่ะจะเป็นแบบใดแล้วก็สังเกตเบิ่งตัวเองพร้อมอยากให้ติดเพราะว่าอยากให้หายคือกัน
อืม อืม
เพราะว่าก็
เพราะว่า
บ่อยากให้ทรมานนะ
ยัง น้ามากนี่คือแบบรวมฮิตกับโรคเลยเนาะทั้ง
ใช่รวมฮิตเลยหลายโรคปวดขาก็มีไหมนะเจ้าของอ่ะ
ก็ยัง ก็ยังหายได้เนาะงืดเนาะโอ้ทุกโรคเลยคือแบบ
ใช่ หายได้
ตอนนี้พอแผ่น X39 เข้ามาคือกลายเป็นว่าเรามองเห็นโลก
มะเร็งจิบจ้อย
เออ
มะเร็งจิบจ่อยแล้วทุกมือนี่นะ
คือใช่
คิดด้วยว่าของตัวเองเนี่ย
สุดแล้วสุดยอดแล้ว
ใช่สุดยอดแล้วเพราะว่า ตัวเองก็เป็นโรคร้ายแรงกว่าหมู่ที่สุดที่ว่าที่ใส่มาเพราะว่าเพิ่นให้ใส่มาเนี่ย
อืม ถามว่าคิดบ่ว่ามันสิมีอิหยังมาซอยเจ้าของได้
บ่เคยคิดเลยเพราะว่า
อืม
ฟังที่ว่าหมอเขาให้กลับมาอยู่บ้านน่ะ ก็คิดว่าหมอเขารักษาบ่ได้แล้วอะที่เขาให้กลับมาน่ะ
คือ อืม อืม
บัดนี้แต่ว่าความคิดของเจ้าของนี่ ก็คิดอยู่แล้วว่า จังใดกูก็สิบ่รอดแท้ถ้าบ่มาพ้อแผ่น
อืม
ถ้าพ้อแผ่นแล้วเฮาได้ใช้แล้วเฮารู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
มันเปลี่ยนแปลงเฮาได้น่ะ
จะบอกว่าน้ามากคืออยู่ในกลุ่มไลเวฟนี่ของไลเวฟประเทศไทยอยู่ในกลุ่มคือแบบ บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักน้ามาก
ใช่แม่น
บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักน้ามาก
<laughs> ถูกต้อง
ก็เลยแบบมื้อนี้มามีโอกาสก็เลยได้มาอยากจะมาถามน้ามากเนาะเพราะว่าล่าสุดตรวจแล้วบ่เจอจังซี้เฮาก็อยากเป็น ธรรมทานบอกบุญคนเนาะ
จ้า
จะได้แบบ เขาอาจจะยังไม่ได้สัมผัสแผ่น
แม่นแม่นอยากให้ลองเบิ่งจ้ะอยากให้ลองเบิ่งผู้ที่ป่วยนะลองเบิ่งว่า จะเป็นจั่งใดว่าพอติดแล้วสิเป็นคือจั่งเพิ่นเว้าบ่ก็ลองเบิ่งจ้ะเพราะว่า มันก็ดี